ครับรถสิบล้อติดหล่มครับผมมาดูไอ้ยันร์ม่าครับผมพอดียันร์ม่าจะลากสิบล้อครับ ยันร์ม่าของเราจะลากสิบล้อครับ สิบล้อติดหล่มอย่างแรงครับผม สิบล้อติดหล่มครับผม ล้อฟรีครับผม ครับล้อฟรีขึ้นไม่ได้ครับผม ก็ ยันร์ม่า จะมาลากขึ้นนะครับ รอดูกันครับ ดูว่ายันร์ม่า 82 แรงนี้จะแรงเท่าไหร่ครับ รู้สึกว่าจะลากรถ10ล้อนะครับ10ล้อติดหล่มครับผม
ผมมีเหล็กไม่ยืนจ่อเลยมีเหล็กบ่
ครับครับ รถสิลากรถเบื้องต้นรถสิลากรถ
ลานรถเขามีเหล็ก
รถสิลากรถครับผมขาเบื้องเด้อพี่น้องเอ้ย ยันร์ม่าครับผม
ได้อยู่แต่ว่าเหล็กมันพัดเนาะ
ยันร์ม่า 82 ครับผม จะแรงเท่าไหร่ครับ ยันร์ม่าลาก10ล้อครับผม ครับ ครับรถข้างหน้ามีรถข้างหน้าครับ โบกรถมาก่อนโบกรถมาก่อน ครับรอดูครับ พี่น้อง ไปเลยไปเลย เอาครับ ได้ไหมครับโอ้โห โอ้โหโอ้โหฟรีครับฟรีฟรี รถฟรีป่ะครับ โอ้โห ติดคาดครับ ใส่เพื่องก่อนใส่เพื่องก่อน ครับ รอดูครับ ได้ยังได้ยังรถมาแล้ว
เอามันจอดไปตัว
โอ้ย ครับ ก็รถยันร์ม่าครับผมจะมาลากรถ10 ล้อครับผมพอดีติดหล่ม รอดูครับ ครับผมรอดูครับไปเลย รอฟรีครับผม ครับ ไปได้เลยครับผม มีสิทธิ์ขึ้นอยู่ มีสิทธิ์ขึ้นอยู่ ลากสิบล้อครับพี่น้อง ไปได้แล้วครับได้แล้ว ลากไปข้างหน้าไม่ขึ้นครับ ได้แล้วพี่น้อง โอ้โห แรงจริงๆครับ
โลแม่มันสิติดตึงมืด
ได้ผลเกินคาดครับผม ลากไปข้างหน้าไม่ขึ้นครับผมมันเป็นลูกไอหิน ลาดยางครับผมต้องลงนามาลากถอยหลังครับ ก็โอเคครับผมก็รอดูว่าจะขึ้นถนนได้ไหมครับ
ตรงแค่ตรงอยู่
ปิดที่ลมๆครับ เพื่อที่จะเอารถขึ้นครับ จะขึ้นได้ไหมครับก็รอดูกันครับ ครับลากไปข้างหน้าไม่ขึ้นครับต้องเดินหน้าอย่างเดินถอยหลังมาครับ ไม่ได้เลยพี่น้อง ออกเด้อสลิงขาดตั้งผู้ดังไหน ครับผม ลากกัน จะก็คิดยังไงก็เอาแม็กเอาสิบล้อมากลางกันหน้าครับผมวางหันอยู่ทั้งทางดีแล้ว เมื่อกี้สิบล้ออยู่บนถนนก็ดีแล้วนะครับ ไม่ขึ้นครับพี่น้อง ฟรีแรงกว่าเดิมครับ ครับผม
บ่ขึ้นดอก
ไม่ขึ้นเลยครับผมต้อง
ดึงไปพุ่นไหมฮะดึงไป
ไปแล้วดึงไปแล้วครับไม่ได้ครับ
บ่ดึงถอยไปพุ่นไหม
ดึงไปแล้วว่าขึ้นไปไง
ดึงอีก
ดูครับ รถไฟไหม้เลยครับ โอ้ หนักเลยครับ หนักเลยพี่น้อง ไม่ขึ้นเลยครับ โอ้ <laughs> โอ้ควัน คุ้งเลยครับ โอ้ไม่ค่อยหอยนะ เอาคืออยู่สั่นว่าจะไม่โคใหญ่มา โอ้ครับไปเกี่ยวข้าวก่อนครับดึงไม่ขึ้นครับผมน้อง ดึงไม่ขึ้นพี่น้องต้อง <laughs> ไปแล้วครับ ไปเกี่ยวข้าวก่อนครับเสียเวลา ไอ้คันนี้ปล่อยไว้กลางทุ่งนานี่แหละ ลองอีกรอบครับผมหลังจากเกี่ยวข้าวเสร็จนะครับ ลองดูครับ ว่าจะเป็นยังไงครับผม ติดอยู่กลางทุ่งครับผม กลางทุ่งนาครับ ครับครับลองดูครับ ไปแล้วครับไปแล้ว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  ได้ครับได้ ผมโอ้โห รถเกี่ยวยันร์มาก็จะจมไปแล้วครับ จมหน้าเลยครับ ยังไม่ขึ้นเลยครับ ครับหมดปัญญาแล้วครับผมมานั่งเศร้าเมื่อยก่อน ลูกแป้วรถเกี่ยวขึ้น
มานี่มายกลงหน่อยไหม
พึ่งลูกแป้วรถ สิบล้อขึ้น
ตามบายก่อนครับ
โอ้ย
ซ่อมมือก่อนจังหน่อย
ไปไปไป เอาครับเอาอีกรอบสองครับเอาอีกรอบสองครับผม ไม่รู้จะขึ้นหรือเปล่า มาสู้กันอีกรอบหนึ่งครับ กำลังสามเลยครับ เอาครับจะขึ้นหรือเปล่าขึ้นเอาเลยเอาเลยเลย ดูครับโอ้โหมาช่วยกันอีกคันหนึ่งครับไม่รู้จะขึ้นหรือเปล่า เอาครับเอาหมดติดครับ สามพลังครับผม โอ้โห ทำยังไงครับไม่ขึ้นเลยครับ ครับครับทั้งรถแมคโครทั้งรถ เกี่ยวมาช่วยกันลากแล้วครับผม ไม่รู้จะขึ้นไหม โอ้โห พลาดเป้าครับผมหยุดก่อนครับ ไม่ได้ครับไม่ได้ ไม่ได้ครับ ครับครับโอ้โห รถเกี่ยวยันมาก็ หมดปัญญาแล้วครับแล้วก็ รถแมคโครเล็กก็หมดปัญญาแล้วครับ ทีนี้ได้สิบล้อขนข้าวอะไรครับทีนี้ ครับ ได้10 ล้อขนข้าวมาลากบนถนนครับผมรอดูครับ อันนั้น280แรงครับ เพื่อที่จะมาลาก10 ล้อติดหล่มของเราครับพี่น้อง รอดูครับ รอดูครับผม รอดูครับรอดูครับผมกำลังต่อสลิงครับผม กำลังต่อสลิงครับ ออกจากสลิงเด้อสลิง ขาดโดนคอเด้อ ได้เวลาแล้วครับติดเครื่องแล้วไปแล้วครับ ไปเลยครับผม ไปเลยครับไปเลย ครับผมโอ้โห ต้องรอหน้าแรงหรือเปล่าผมว่านี่ นี่ตาตุ้ม ต้องรอหน้าแรงวะ
สี่ยกดำเอาให้มันหนัก
ครับครับเอาเลยครับ เอาครับเอาแล้วครับ คันนั้นยกดำเพื่อที่ล้อฟรีครับผม เพราะว่าเพื่อที่จะยก ให้ล้อไม่ฟรีครับผม เอาครับเอา เอาครับเอา ไปไหม โอ้โห ไม่กระตุกกระติกสักหน่อยเลยครับ เงียบเลยครับผม ก็10 ล้อ 10 ล้อ ก็ลากไม่ได้ครับผมก็เอาทั้งแมคโครนี่แหละครับมาช่วยกันอีกครับผม รอดูครับ รอดูครับผมลุ้นครับว่าจะเป็นยังไงครับผมจะขึ้นหรือไม่ขึ้น ครับรอดูครับ รอดูครับพี่น้อง ติดลมอย่างมากเลยครับผม3 คันซ้อนเลยครับ ลาก3เลยครับผม ทั้งแมคโครเล็กครับ ทั้งแมคโครเล็กพี่น้อง ไปดูกันเลยท่านผู้ชม ดูครับดูติดลมหนักเลยครับผม โอ้โหไม่ได้ทำเลยครับวันนี้ได้งานแค่8 ไร่เองครับ รถเกี่ยวยังจอดอยู่นั่นเลยครับยันมา ยังจอดนั่นเลยครับผมไม่มีแรงแล้วพักผ่อนก่อนครับ ก็เอา เนี่ยครับ รอดูครับผม ไม่รู้จะเป็นหมู่หรือจ่าครับผม ถ้าเป็นหมู่เป็นจ่าก็แย่อยู่ครับผมขอเป็นผู้กองดีกว่าครับ คันนี้คันเดียวเหรอครับพี่น้อง ดูครับผมรถต้องมาช่วยกันครับผม ทั้งรถแมคโคร แล้วก็ทั้งรถเกี่ยวครับผมรถเกี่ยวก็จอดพักผ่อนก่อนไม่มีแรงแล้วครับ ก็ทั้ง10 ล้อพ่วงครับผมถอดพ่วงออกครับ ครับครับครับ ใส่สลิงอยู่ครับผม รอดูครับ ครับผมรอดูครับ ไม่รู้จะเป็นไงครับพี่น้องดูครับ ก็รอดูครับ ไม่รู้จะขึ้นหรือเปล่าครับพี่น้องผมมาด้านหน้าแล้วครับผม ก็เป็น อิซูซุ เดก้านะครับผม จัดเลยครับ ควนกุ้งเลยครับผม ทางนู้นควนกุ้งเลยครับ หลุดอีกแล้วครับผมพลาดเลยครับผมพี่น้อง พลาดเป้าเลย เอาครับฮึดสุดท้ายแล้วครับ ค่ำแล้วครับรถไถก็มาแล้วครับผมฮึดสุดท้ายแล้วรถแมคโครน้อย น็อกครับผม แมคโครน้อยน็อกครับเอารถไถมาดันครับ รอดูครับ เหตุการณ์จะเป็นยังไงเรามาดูกันครับผมรอสักครู่ครับ ให้รถเขาดันเกลียรถไถเกียรถนนก่อนครับ ครับรอบสุดท้ายแล้วครับ มีแมคโครคันใหญ่แต่ไม่มีปัญญาเอาขึ้นครับผมเจ้าของแมคโคร
ไม่
ค่ำแล้วครับ
เดี๋ยวมันประกอบกัน
แทงเลยกระแทกเลย เฮ้ยไปแรงออกเราไปแรงออกไหม รถไถก็มาช่วยแล้วก็
ไปนอนที่บ้าน
10 ล้อคันนั้นก็มาอีกแล้วรอบหนึ่งครับผม18 ล้อบนถนนนะครับ
แก
ครับ มาดูกันครับ
ระวังนะ
10 ล้อคันนี้จะขึ้นได้ไหมดูกันครับ ดูกันครับ รอจนค่ำนะครับวันนี้ทั้งวัน ทั้งวันนะครับ ได้แล้วครับ
ไปเลยรถไถตามไปเรื่อยๆรถไถ
รถไถรถไถ ได้แล้วครับพี่น้อง รอจนค่ำเลยครับ
ดันไปเรื่อยๆรถไถ
รอจนค่ำเลยครับผม ได้แล้วครับได้แล้ว
รถไถคือดันไปเลย
ครับ <laughs> กว่าจะหารถได้แต่ละคันครับวันนี้ทั้งวันครับผมเพราะยากกับรถครับผมช่วงนี้รถเขาหายากครับ
ไม่ได้เกี่ยวกับเถ้าแก่หรอก
มาเดี๋ยวพาไปหาพี่ครับ ไปแล้วครับ ไปแล้วจะขึ้นถนนแล้วครับ ไปแล้ว แล้ว ขึ้นแล้วขึ้นแล้วป๋า ทางเทศที่นั่น พอ
มันเบียดกันได้
เบียดกันแท้ ครับผมอีกนิดหน่อยครับจะขึ้นถึงถนนใหญ่แล้วครับ จะขึ้นถึงถนนลาดยางแล้วครับอีกนิดหน่อยครับ อีกครับอีกนิดหน่อยครับอีก ไปแล้วไปแล้ว ไปแล้วครับไปแล้ว โอ้ขึ้นเส้นทางเลยตัวนี้
เอา
โอ้โห ขึ้นแล้วครับ ขึ้นแล้วครับ ว่ารถสิบล้อพ่วงถอดพ่วงออก ลากขึ้นบนถนนได้ครับผม โอ้โห รอจนค่ำครับผมกว่า รถเทรลเลอร์จะขนข้าวขึ้นได้ก็รอจนค่ำเหมือนกันครับผม งอมเลยครับ ก็ขอบคุณมากครับผม